โหทุกคนบรรยากาศน่านั่งมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้น้ำใสมากเลย
น้ำสี
น้ำอะไรคะป๊าป๊า
น้ำมีสีเปล่า
สีอะไรคะ
สีแบบมัลดีฟอ่ะ
เออเหมือนเนอะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่แพรวน้องพาวพามาเที่ยว Bubble in the Forest นะคะ นี่ค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าคาเฟ่มัลดีฟนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ย นี่ค่ะ น้ำเป็นสีนี้เลยนะทุกคน เขาก็จะมีสองส่วนนะคะ มีเป็นส่วนในห้องแอร์นะคะ แล้วก็ส่วนด้านนอกค่ะ ด้านนอกก็จะมีเป็นซุ้มๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีศาลาสองชั้นค่ะ ที่นั่งของพี่แพรวน้องพาวแล้วก็แม่อยู่ชั้นสองนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันค่ะ นี่ค่ะ ให้พี่แพรวน้องพาวพาไปเดินดูนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นซุ้มอยู่ด้านข้างนะคะ แต่อันนี้ต้องรอคิวนานนิดนึงนะคะ แม่กับพี่แพรวน้องพาวก็เลยนั่งบนศาลาแทนค่ะ นี่นะคะ บริเวณด้านข้างนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่จะเป็นซุ้มริมน้ำนะคะ คนมาเยอะมากเลยนะคะ นี่ขนาดวันธรรมดานะ นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบเลยค่ะ น้ำนี่คือสีฟ้ามากเลยนะทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อาหารของเรานะคะ นี่เลย
อะไรบ้าง
นี่ อันนี้กุ้งซอสมะขาม อันนี้อะไรปะ
ตัวสามชั้นเนี่ย
หมูสะหมูสามชั้นทอดน้ำปลา อันนี้ทอดมันกุ้ง อันนี้ตำไทยถาด แล้วก็อันนี้หอยคกค่ะ
ไข่ค่ะไข่ไม่ใช่หอย
อ๋อ ไข่คกค่ะ
ไข่ไข่
เดี๋ยวเราจะทำไข่คกกันนะคะ ให้พี่แพรวน้องพาวทำนะ เอาพี่แพรวน้องพาวมานี่ให้ป๊าป๊าช่วย เปิดเลย
ป๋าทำให้เลยกัน
อ่า ป๊าทำให้เลยค่ะ เหม็นอะไรอะลูก นี่ ใส่น้ำมันแล้ว ป๊าป๊าถนัดไหมเนี่ย ป๊าป๊าถนัดไหม
อ่ะ
เอ้ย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 
ใช้ช้อนกระเทาะก็ได้
อ๋อ ไว้ไหนอะเนี่ย
ไว้ตรงนี้ที่ไข่ วันนี้ที่ คาเฟ่มัลดีฟนครปฐมนะครับผม แม่กำลังทำไข่ กระทะอยู่ มีเมนูไข่กระทะ
ทำให้พี่แพรวน้องพราวกิน
ว้าย โอ้วิว เห็นไหมครับ วิวเป็นแบบนี้
หรือว่าจะทำเอง นี่พอเราทำเสร็จนะคะ ทุกคนเราก็ครอบไว้นะ นี่ค่ะ นี่เอาหายไปไหนอันหนึ่งอ่า อยู่ที่ป๊าป๊า
โอเค
ครอบไปเลยค่ะ โอเค พร้อมค่ะทุกคนสุกแล้วนะ สุกแล้วไฟแรงมาก อุ้ยติดกระทะด้วย นี่ไง
เปิดฝาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้
นี่
อืม
นี่เห็นไหม
นี่อ่ะโอ๊ย
เมนูนี้เราก็ไม่เคยทำ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
โอ๊ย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 กระเด็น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  เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โห ทุกคนบรรยากาศน่านั่งมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้ น้ำใสมากเลย
น้ำสี
น้ำอะไรคะป๊าป๊า
น้ำมีสีเปล่า
สีอะไรคะ
สีแบบมัลดีฟอ่ะ
เออ เหมือนเนอะ
เออ
พี่แพรวน้องพราว
เขาเลยเรียก
น้ำสวยไหม
เขาเลยเรียกมัลดีฟนครปฐม
เขาเลยเรียกมัลดีฟนครปฐมใช่ไหม เดี๋ยวเราลงไปเดินดูกันดีกว่า
อ่า
โอเค พร้อมยังคะ
เฮ้ เอายังครับ
ไปเลยค่ะ
พร้อมแล้วกระโดดกันเลยค่ะ กระโดดน้ำเลยค่ะ
อันนี้นะไม่มีใครกล้านั่งเลยนะคะ
<laughs>
อะไรนะคะ
ก้าวนั่งแต่ขา
ก้าวขาย่อนอย่างเดียวใช่ไหม ไป งั้นเราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืม บ๊ายบาย